มาดูภารกิจยามเช้าของทหารบ้างครับทำอะไรบ้างไปไปกันเลย วันนี้ตื่นสายหลวงตาไปแล้ว เราจะไปเดินเก็บกับข้าวตามบ้านแบบนี้แหละนะครับ พี่เก๋สวัสดีครับ ทำอะไร อ่ะภารกิจเราก็เสร็จไปหนึ่งภารกิจนะตอนเช้าแล้วก็จะไปอาบน้ำโกนหนวดตัดผมกันนะ เข้ามาในห้องนะผมเจออะไรนะครับมาดูกันนะ มันมายังไงนี่ เดี๋ยวจับให้ดู เข้ามาในห้องผมได้ยังไงนะครับนี่ นะเป็นสัตว์หายากเลยนะครับนะ นี่นี่นี่ นะหลังจากกับรปภพระนะครับผมก็มาเจอในห้องนะ อันนี้ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับนี่ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับกิ้งก่าที่วิ่งในน้ำได้นะครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นสัตว์ที่น่าจะหายากนะครับหายากมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับหายากมากนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปปล่อยนะครับตามลำดับต่อไปนะ โอเคนะครับนะขออนุญาตไปตัดผมโกนหนวดก่อนนะครับ ก็ ไม่ได้ใส่เสื้อ มันเป็นนโยบายนะครับมันยาวแล้วหลังจากไปผจญภัยในป่าก็หลายวันนะครับก็เป็นคนป่านะโอเคไป แล้วก็ ตัดผมเองนะครับ เหมือนใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนั่นแหละนะ <laughs> จากตัดผมโกนหนวดเสร็จนะครับหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับเหมือนเด็กสิบแปดขึ้นมาทันทีนะครับ อ่าหัวต่อไปนะครับ เราก็จะตัดให้น้อง อืม นี่นะครับแล้วก็เสร็จ นี่ เรียบร้อยโอเค มีข่าวมีข่าวเด้อมีข่าวเด้อมีข่าวเด้อลงใส่ละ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  อ่ะนะครับเสร็จภารกิจยามเช้าแล้วก็ปั่นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ วันนี้ทำ ผัดกะเพรากินเอง อืม อืม ผัดกะเพรา ทำเองแซ่บเอง ทำพริก อืม ช่วงนี้มันฝนตกมันทำอะไรก็ลำบากนะพี่น้อง ลำบากมาก คุยข้ามเขาเนี่ยโว้ย จะเอาไปเป็นลูกเขยได้เว้ยก็ได้ กินข้าวคำใหญ่แห้งเลย บัดเฮ็ดงานมัน ขี้ขานแล้วมัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขี้ขานเนาะมากินข้าวกินคำใหญ่ๆพอเฒ่าก็ไรนี้หั่นแล้วเว้ย อืม นี่เวลาผมกินเสร็จ ดู นี่ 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 ดูนี่ นี่รอ ก็ให้คนกินเสร็จก่อน เดี๋ยวก็ไปให้เด็กๆกัน คำใหญ่ๆไปเลยพี่น้องคำไม่เท่าไรนี้ อืม มาดังดัง ดังป่วยดังป่วยต้องกินข้าว เออ ส่วนเจ้านี่กินหัวอาหารอย่างเดียวเลยเจ้านี่ นอนอยู่บนนี่ไม่ไปไหนแล้วนี่เจ้านี่ขี้เกียจ นี่ เจ้านี่ต้องกินกับที่นอนเจ้าเลย ไม่มีที่ใส่ให้แล้วมันเปียกจืด คอยไปเข้าเวรก่อนเด้อ โอ้ มันน่ารักมากเลย นางสาวลูซี่น้อย <laughs> อะไรมึง <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยไม่ได้เจอกันหลายวันเลย <laughs> เจอกันหลายวันเลย หอมหน่อยดิหอมหน่อยดิหอมได้ไหมหอมได้ไหมอืมไม่ได้เจอกันหลายวันเลยอืม อืมอืม อ่ะนะก็ได้เวลานะครับนะหลังจากที่ภารกิจแต่ละอย่างนะครับก็ตั้งแต่เช้านะครับยันถึงตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่หลักต่อไปนะครับนั่นคือเข้าเวรนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่รับชมนะครับดูจนจบนะครับว่าแนวทางการที่ว่าทหารปฏิบัติหน้าที่นะครับนะเขา ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจอะไรบ้างนะครับเป็น ส่วน แต่ละคนนะครับนะแต่ละคนแต่ละชุดก็แตกต่างกันไปนะครับของผมก็ตามที่เห็นนะครับรปภพระหรือว่า ให้อาหารน้องๆอะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นก็มาปฏิบัติหน้าที่นะครับเข้าเวรนะครับก็ขอบคุณมากที่รับฟังรับชมรับดูจนจบนะครับโอเคนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเคสวัสดีครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ก่อนสวัสดีครับ